มาต่อจากคลิปที่แล้วมา จะเป็น ใช้กระบองสองท่อนกัน หย่อหย่อ โอ้หย่อหย่อหย่อเอาหลับเลยกู หย่อหย่อหย่อ กู เอา ตีไม่ไปตีไม่ไปเตะกูอีกอ่ะ ใจเย็นครับพี่ มันยืดได้อาวุธเนี่ย หลับง่ายจังวะ เอาดีเอาดีเอาดีชุดกูสวยไหมล่ะมึง เรียบร้อย จะเปลี่ยนชุดปะ เปลี่ยนเสื้อเกราะแป๊บโคตรน่าเกลียดเลย มาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อยู่กับดาวอังกฤษต่อ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ทำไมไม่นี่ไม่ถนัดข้างนี้เลย เอาดิเอาดิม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 าครับ โอ้หอกยาว ขยับมือบ้างไม่งั้นเดี๋ยวมือหายไม่ดี เอาแขนรุดแล้ว แล้วก็หลับ ถามว่ากระบองสองท่อนนี่เอามาจากไหนเอามาจากเยอรมันนะครับ หลับสองมือเลยหลับสองมือเลยหลับด้วย มาดิ ถ้าไม่ตาย เดี๋ยวยาวยาวยาว แล้วหนึ่งคิดมุกไม่ออก ก็ยาวยาวยาว โอ้โหหลับแป๊บเดียวเหลือครึ่งหลอดเลย หลับอีกแล้ว ด้วยความที่มันเป็นกระบองเลยแบบทุบเกราะเข้าดีมาก ถ้าตีแขนตีขาก็ อาจจะใช้อาวุธหรือไม่ได้เลย ด้วยความเป็นกระบอง เอาละต่อ เอาไปกระบอง เนี่ยเห็นไหมเขาใช้อาวุธได้ละ ดีนะวุฒ โอ้แขน หักแล้ว นี่แหละความน่ากลัวของบอง น้ำแดงไม่ไหลแต่แขนหักแทน เป็นลุง โหลุง ไม่อยาก ทุบหัวแตกได้นะไม่ดีไม่ดี ต่อให้เกาะหนามันก็ไม่ช่วยหรอก โดนค้อนทุบไป อันตรายอันตราย รีบเก็บรีบเก็บ ยืนโหดได้ ตีระยะไกลๆระดับหนึ่งได้ หยอ คือ ถ้า มาจังหวะมันเหมือนกระบองสองท่อนตีอะ โลหายไปแล้ว น่าจะเป็นปัญหาได้ อย่าบอกนะว่าไปขอบสนาม ไปไหน คุยกับลามะม่วง ไปคุยกับลามะม่วง ยืดบท ขี้เกียจเปิดช่องเก็บของไม่มีอะไร สองมือ จะตีเร็วโคตร โอ้ยเจ็บ เก็บแผลไว้เก็บแผลไว้ แค่ลำตัวพอแล้วก็ควงมือเดียว เขาก็ไม่ใส่เกราะด้วยนะ เลยโดนหนักหน่อย โอ้สองมืออีกแล้ว มาดี เอาค้างอีกอ่ะ ถ้าเราสองมือนั่นเหนื่อย จบอ๋อ เลยมี
หยอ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  หลำสองมือเลยกูอ้าวหลับ งเงียจุงเงียจังตัวละครกูเนี่ยเอือ มาดี ตีนวดหลังนวดหลังเลยนวดหน้านี่แหละนวด หัวมึงนี่แหละ นวดทะลุเหล็กรู้จักไหม วิชาสกัดเหล็ก โอ้ยโหดเว้ย นวดหน้านวดหน้านวดหน้าเหมือนเดิม โอ้โหโอ้โหนี่แหละ <laughs> นี่แหละบอสทางนี้เก็บแค้น โอ้ย เดี๋ยวไม่มีอะไร เดี๋ยวต่อย เดี๋ยวเราสู้เขาไม่เข้าอีก ไปชิดไปชิดไปชูเขาไว้ไปชิดตัวเขาไว้เขาได้สู้เขาจะได้ตีเราลำบาก ลำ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 เหรอเหยียบหยามกูเหรอนวดหน้านวดหน้าเลย นวดหน้าเลย ก็ เดี๋ยวไปดูว่าไอ้นี่ ก็ได้มาเยอะแยะอยู่ คืออังกฤษกับเยอรมันนี่เกราะเสื้อเกราะดีเยอะมาก เสื้อเกราะแบบเหล็กเนี่ย คือมันจะเป็นมันก็จะเป็นแหละมันป้องกันแบบ น้ำแดงไหลง่ายเกินอ่ะ มาอาจจะไม่ป้องกันกระบองนะแต่ จะป้องกันพวกแบบมีดกับขวานได้ดีอ่ะเพราะแบบถ้าเราเลือดออกนี่ โอ้โห คือใช้ อาวุธชะงัก ข้อดีของสองมือก็คือมีสองมือไงอาวุธสองมืออะ หลุดแขนหายไปข้างนึงก็ไม่เป็นไรเรามีอีกข้างนึงมีอาวุธอยู่ แต่ถ้าเป็นหอกไอ้นี่ก็ต้องวางหน่อย ถ้าแบบเป็นอาวุธสองมือที่แบบตีหนักๆอ่ะนี่ก็ พยายามเก็บแขนให้ดี ส่วนถ้ากระบองนี่ต่อให้เสื้อกรอกมันก็เหลือ แต่นี่ เล่นเอาสนุกเอาก็ได้ก็แล้วแต่ ใครไม่อยากเปลี่ยนอาวุธบ่อยๆ ไปดูเยอรมัน ก็มาจากกระบองสองท่อนมาจากเนี่ยตรงนี้นะ จำไม่ได้ปลดล็อกที่เลเวลเท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้จริง แล้วมันมีหลายระดับด้วย อย่างหน้าตาแบบนี้ก็คุ้นๆหรือมันก็กระบองติดหนามแบบนี้ จริงๆคือลูกตุ้มเหล็กอะแหละ เนี่ยอยู่ที่300นี่ผมเห็นละ แต่นี่มันมีระดับไง ทำบ้านเขาเนี่ยอาวุธดูดีเนาะ ไอจักรวรรดิโรมันเนี่ย เหมือนบ้านเขาสงครามเกิดบ่อยเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เอากดมวยกู เนี่ยครับเขามีเกาะโซ่ มีเกาะเหล็ก มีเสื้อเกราะเหล็กที่ป้องกันลำตัวได้ดีมากด้วย แต่ ชุดเกราะชาติยุโรปนี่ ชุดเกราะชาติยุโรปนี่มีข้อเสียก็คือ ไอ เสื้อเกราะที่ป้องกันแขนอะมันไม่ค่อยมีครับ ส่วนชาติแบบเอเชียรัสเซียนี่เกราะกางเกงไม่ค่อยมีซึ่งมันตรงข้ามหมดเลย ก็จะได้มาจากเสื้อแล้วมันจะมี เนี่ยไอ้กรอบแบบนี้มันห่อแขนเลยมันก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โหแบบแต่ถ้าเกราะซามูไรนี่ก็ กว่าจะได้มาก็ปาไปดาบ200อ่ะก็ทนานอยู่นะถ้าใครรอนานไม่ได้จริง ก็ประมาณนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับขอขอบคุณครับ